ตื่นเต้นจำไม่รู้ลืมคือตอนต้นปี 63 ไปตรวจสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันตอนนั้นหนักมากไปที่ดอยปุยไปเจอเขาเรียกพ่อหลวงพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากข้างล่าง สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสวัสดีพ่อหลวงเป็นไงเนี่ยเราตอนนี้พวกเราก็ควบคุมกันเต็มที่หมดแล้วเนี่ยข้างล่างตรงเนี้ยนะก็มีชาวบ้านดับไฟกันอยู่แล้วมันตีไปดูมาว่าไกลไหมโอ้ยกิโลเดียว ไปสักเท่าไหร่โอ้ไม่เกินชั่วโมงก็ถึงแล้วกูไปดินะที่เขาบอกกิโลแมวเนี่ยของจริงเลย เดินไปกับพ่อหลวงผ่านไป2 ชั่วโมงหมาสักตัวยังไม่เจอเลยจริงๆนะไม่มีหมาสักตัวนะเดินไปลงเขาอย่างเดียวเลยนะ2 ชั่วโมงก็เริ่มบ่นเอ๊ะพ่อหลวงไกลไหมทำไมมันยังไม่ถึงอย่างนี้พ่อหลวงบอกหรือจะกลับทางเดิมโอ้โหกูเดินลงเขามา2 ชั่วโมงขากลับนี่จะกี่ชั่วโมงว่าเดินขึ้นเขาอ้าวก็เดินต่อไปเดินเดินไปสู้ปั๊บหนึ่งพ่อหลวงบอกเนี่ยเดี๋ยวถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยนี่ก็ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกูเหรอ อะไรวะ มายังไงวะสรุปมาโผล่ที่ไหนรู้ไหมคะ สะเมิงค่ะเดินไป4 ชั่วโมงครึ่งแล้วไอ้ตอนเดินเนี่ยบางช่วงเดินสันเขาแล้วลมมันตีฟุบขึ้นมาเนี่ยหน้าพวกอธิบดีปลัดหน้าซิดเลยคือแบบจังหวะขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ยถ้าไฟป่ามันฮือขึ้นมาเนี่ยก็ได้ปรับครม.ตั้งแต่ต้นปี63พอมานั่งคิดย้อนหลังกลับไป มันก็หวาดเสียวเหมือนกันนะอันนั้นเป็นหนึ่งใน ต้องเรียกว่าความประทับใจไม่รู้ลืม